แสนเพลินสุขสมครั้งชมชื่นวารี เห็นนางหนึ่งมีราศีพริ้งพราย เจ้าลงเล่นน้ำโหดำเวียนวายดูช่างกรีดกรายงามตา เหมือนนางสวรรค์ในฝันแห่งใจ ปอง ผิวนวลดังทองอาบทองธารา ร่างงามอ่อนช้อยไร้ลอยไฟฟ้าเป็นเจ้าแห่งพระในสายชน พร่างพราวพรายน้ำสายงามสะอาดเห็นพฤกษาชาติงามล้น โอ้เจ้าเงือกน้อยที่ลอยเวียนวน ยามเมื่อได้โยนยวนมอง เหมือนมาสถานวิมานแก้วแวววาว น้ำกระเพื่อมราวเป็นฝอยละออง
ขียน
อืม
เออยังเขียนบัญชีไว้ยังอยู่เนาะ
อ่ะ
เก็บไว้ดี ก็ต้องเอาไปทายเอาตั้งหาก
มันบ่อันนั้นสมตุ
อันนี้เหรอครับ
มันบ่ชัด
โอ้ชัดอยู่ครับอัดอัดวิดีโอนะ <laughs> ไม่รู้
โอ้ ขาวคนของกลุ่ม
เอ่อแต่ว่าผมผมผมถ่ายไว้แล้วครับ
มันชัดอยู่บ่
ฮะ
ชัดจังเอาน้ำประแดง
ชัดชัดชัด
คอย
ตายเลย
คอยกันนี่
กะให้เกียร์ไปอัดดิเอาเกียร์ไปอัดก่อนครับ ครับ
เนี่ยเขาบอก
ฮะ
พ่อจะมาเอาหัวพ่อจะไปอ่าน
อ๋อ
แต่เราเมื่อคืนป่าเนี่ย อืม เดี๋ยวมาคือ ให้เป็นสีเลยตัว เอออัดอันหล่นน่ะ อย่าร้องไห้นะ ไอ้อันพ่อนี่ พ่อจะ เอาใส่ประแดงเอา เก้าสองนี่นั่ง
นี่
ใส่ลุงยง อันจะพ่อสอน
โอ้
อ่า
รูปหล่อแล้วเนี่ยลุงโยมโอ้โห
เออจริงๆไอ้ยังจำบ่ได้
ได้แล้ว
โอ้
<laughs> แต่ว่าประแดงประแดงไอ้พ่อจำได้อยู่เพราะว่าคือหญิงอยู่นะ
ดู
แต่ว่าผัน
ดูพ่อเลย
ลุงโยมนี่จำบ่ได้กำลังกินข้าวอยู่ก็เลยห่วยเบิ่งบ่ออก
โอ้นี่ลุงยมโอ้
<laughs>
มันไปไหนหมดเลย ข้างไหนตอนไปแบบว่าได้ยังไง แม่นจะก็ออกไปผู้ใดผู้ใด
โอ้ กินน้ำเว้ยอาม
อามอามดูเสือนี่ก่อน
อะ อ้าวโบกมือหน่อยดิ เข้าคลิปหน่อยโบกมือเข้าคลิปหน่อย
อันหกมือ
ทำท่ารอหน่อย
อามค่ะ
โอ้ <laughs> เออเจอกล้องทีไรแล้วเขินเลย <laughs>
อันนี้ไม่เอาหลอดก่อน เอาเอาหลอดสั้นไปเลย อันนี้ออก
เจอกล้องแล้วเขินเลยอาม
เป็นเนื้อหัว
เลยเนี่ยอืม อืม อืมโอ้
มองกล้องมองกล้อง
หน้าตายับเยินเหลือเกิน หายใจรวยริน ใจระลึกระลึกอืม อืม อืม โอ้ ตายแล้วยุงกัด กระบักกระบอมหมดโอ้ตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลมานี่ ยับเยินเลยมาอยู่บ้านนี่ยับเยินเลยที่โรงพยาบาลนี่
ต้องเตือนไง
สะอาดสดใสเลยเนี่ย หอมเลยเนี่ย
เออผมข้างหลังเท่าไหร่
โอ้ หอมกระนองกระแดงเลย หาเขือดูนี่ฮะ แขนเหลือแค่เนี้ยโอ้โห
มันก็มีอยู่เท่านี้นะ
อืมนักกิโลนี่ไปซื้อเครื่องชั่งประจำมาดิ
มามันต้องซื้อเครื่องชั่งน้ำหนักเด็กไม่ใช่ชั่งแบบผู้ใหญ่
อืม นั่นแหละเอาเครื่องดิจิตอลมาให้นั่งดิ ยังไงเนี่ย
นั่งที่ไหนก็ต้องนอน
โอ้โห
โอ้โอ้ปวดหลัง
หมดกันหมดกัน ตาตาไปซะแล้ว
อ้าวเลอะยังเนี่ย
อืม
ไม่เลอะสักที
เอาโดนจับคออีกเอาเอาโดนหนีบคออีกเอาตายกูตาย โอ้โอ้โอ้ กินอะไรไปยังอ่ะ ไม่กินเหรอ
เพิ่งกินเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยน้ำคน
อื ม
กินไปเลย้
หน้าตาโอ กันหมดกัน ตาตา โอ้โหคอพับคออ่อน
ไม่ยอมเลอะ
นะ ผมยาวแล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่ต้องเดือนหนึ่ง ถึงจะโกนผมไฟกัน
ตาตาเอ้
ยังไงได้เช็คมาไปขึ้นเช็คหรือยังเช็คไปฝากหรือยัง
ย ก็ไม่มีเช็คให้เงินสดมาเลย
เอาเขาให้เงินสดเลย
นับมาเลยเป๊ะเป๊ะเป๊ะมาเลย
อือหือหลายเลย
บอกเช็คเสียเวลา
อือหือ
เอาควักเงินสดให้เลย
ดีมาก
อืม อืม หน้าตาอืม อืม อืมเละเละเละ หมดแล้วครับ หมดแล้วครับ อืม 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 หน้าตาหน้าตางงชีวิตเนี่ยฮะ ตางงชีวิตเนาะนี่ได้เรื่องหรือเปล่านี่ฮะ ฮะ โอ้ ยับเยินเลยคนนี้อุ้ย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 
เอา ดูไปไม่เสร็จแล้วเหรอ
โอ้ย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 ยับเยินเลยเนาะครับเนาะ
เอาว่าจำที่คุยนะเอาเต็มทั้งบ้านไม่เอาอะไรเลย
อืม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  อืมอืม
ต้องเบิกไม่ทันนะ เปียโน ผมเริ่ม ลงทุนไปเยอะ
อืม
ที่ส่งสองเจ้าเจ้า
โอ
ฟัง
พัน้ถ้าสองสองใบก็พันหกนะเอาหกร้อย
อืม อืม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 
มันสองคนโทรมาพร้อมกันเลยไม่ใช่
อื
ทางสองก็เลย
ม อ้าว โอ้ย อืมอืม
มีอะไรมีอะไร
อื
มองกล้องแต่เด็ก
ม โอ้ย คนนี้โอ้โหรูจมูก อืม
จมูกถึงได้
อื
ได้บานถึงได้บอกจมูกบานนะเนี่ย
ม อื ม นี่กินนมด้วยวันเนี่ย โอ้ ปากกินนมนี่หว่าคนนี้ โอ้สระผมจะเกลี้ยงเลยเนาะนี่ฮะ โอ้ สระผมจะเกลี้ยงเลยครับนี่
ไม่ทำปากอย่างนี้ลูก
โอ้ทำปากจูนี่หว่า
ทำปากอย่างนี้เตรียมฟันเหยินแล้วเนี่ยดูดิ
อืม เตรียมฟันเหยินนี่หว่าเนี่ย
ถูก
โอ้
ปากเหมือนกันเลยอ่ะ
อืม
ไม่ก็เหมือนกันเนี่ย
อืม
อ้า
อืม
อื
อืม
ม
อืม อืม
เฮ้ยคนนี้มันเชย
เป็นนี่หว่าอืมทำปากจู
มันปากจูทำไมวะ
ทำปากจูหน่อย ทำปากจูไม่แลบลิ้นไม่แลบลิ้นทำปากจูอืม
เขินเขิน
อ๋อเปิดกล้องนี่หว่า
เขินกล้องนะ ยุ่งกับผมมาก
อืม ไม่ยุ่งกับผมดีกว่าผมเซ็ง เนาะยุ่งกับผมผมเซ็งแล้วผมอาบ